ผมไม่รอช้ารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง พร้อมเลื่อนหาและกดโทรไปที่เบอร์ช่างเครื่องทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปป์เล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ รถยนต์เป็นพาหนะที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์มากในทุกวันนี้ เนื่องจากมันช่วยให้เราไปถึงจุดหมายปลายทาง ภายในแต่ละวันได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถประจำทาง ทุกวันนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของโลกไปแล้ว ใครๆก็ต่างอยากได้ไว้สักคัน ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากได้รถเช่นกัน ผมมีชื่อว่านนท์เป็นพนักงานในบริษัทขายประกันแห่งหนึ่ง ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มาฟังเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้กันด้วยนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ เนื่องจากที่ผมทำงานบริษัทขายประกัน มีหน้าที่ต้องไปเจอลูกค้าบ่อยๆ ทำให้การที่มีรถสักคันนั้น จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ราคารถมันแพงเกินกว่ากำลังของผมจะซื้อได้ เพราะอย่างนั้นผมเลยหันหน้าไปหารถมือสองแทน แน่นอนว่ารถมือสองนั้น ถ้าได้คันที่มีสภาพดีก็จะดีมาก ซึ่งใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีเสมอไป เพราะว่าบางทีมันอาจมากับเรื่องที่น่ากลัว ซึ่งมาจากประวัติที่เราไม่รู้ของรถคันนั้นก็เป็นได้เช่นกัน ในตอนนั้นนับจากตอนนี้คงต้องย้อนไป2 ปี นานอยู่พอสมควร แต่มันจำได้ขึ้นใจมากสำหรับผม เพราะเป็นเหตุการณ์น่ากลัวไม่กี่เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง ก็อย่างที่กล่าวมานะครับ ผมต้องการรถ แต่เงินไม่พอสำหรับรถใหม่ จึงหันหน้าไปหารถมือสองแทน วันนั้นผมเลยเดินทางไปดูที่เต็นท์รถมือสองในแถวๆที่ทำงาน เจ้าของเต็นท์ก็ออกมาต้อนรับ ผมบอกความต้องการไป รุ่นที่อยากได้ รวมถึงการใช้งานที่คาดหวังไว้ ทางเจ้าของเต็นท์ก็เดินพาผมไปดูรถที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมบอก ซึ่งมันก็เยอะและใช้เวลาเลือกอยู่นานเช่นกัน จนมาอยู่ที่รถคันหนึ่ง มันเป็นรถเก๋งสีขาวยี่ห้อดัง สภาพรถภายนอกดูดีมาก ผมจึงขอลองขึ้นไปดูข้างบนรถหน่อย เจ้าของเต็นท์ก็เปิดรถให้ผมขึ้นไป สภาพภายในตัวรถก็ดีมาก จะมีก็แค่รอยขีดข่วนที่เบาะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเมื่อถามราคาจากเจ้าของเต็นท์แล้ว ก็พบว่าราคามันช่างถูกอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมจึงตกลงที่จะซื้อรถคันนี้เลย ต้องบอกเพิ่มอีกนิดครับ ในตอนที่อยู่ในรถเมื่อสักครู่ ผมมีความรู้สึกแปลกๆเข้ามา เหมือนกับว่าในรถมันร้อนกว่าข้างนอกแบบแปลกๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศที่โอบอยู่ในรถ หรือผมคิดไปเอง แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากทำเรื่องจ่ายเงินกันเสร็จสิ้น ผมก็ได้มีรถมือสองคันใหม่ไว้ใช้ขับไปหาลูกค้าได้สะดวกแบบคนอื่นสักที ในวันแรกๆ หลังจากได้รถมา ผมก็รู้สึกมีความสุขอย่างมาก ที่จะได้ไม่ต้องไปนั่งรถเมล์หรือเรียกรถแท็กซี่ ประหยัดเงินในระยะยาวไปได้เยอะเลย แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องแปลกๆก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นกับผม จริงๆก็ไม่ใช่เกิดขึ้นกับผมโดยตรงหรอกครับ แต่มันเกิดขึ้นกับรถของผมนี่แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมต้องขับรถไปเจอลูกค้าที่ห้างกลางเมือง เมื่อไปถึง ผมต้องนำรถไปจอด ทีนี้เมื่อตอนที่จะจอด ผมจำเป็นต้องมองกระจกสองหลังที่อยู่เหนือแผงหน้ารถ เมื่อมองไปในแวบแรก ผมเห็นเหมือนกับมีเงาอะไรบางอย่าง พุ่งเข้ามาใส่กระจก ตอนนั้นทำเอาผมตกใจ จนเกือบจะถอยหลังชนเสากันที่จอดรถ ผมจอดกระทันหัน แต่รีบเปิดประตูออกมาข้างนอก เพื่อเช็คดูความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่ว่าโชคยังดีที่เหมือนว่าผมจะเบรกได้ทัน ผมเดินกลับเข้ามายังประตูหน้า ปรากฏว่ามันปิดอยู่ ทั้งที่ผมจำได้ว่าผมเปิดมันทิ้งเอาไว้ รวมไปถึงเหมือนมีรอยขีดข่วนอะไรเล็กๆ ปรากฏอยู่ตรงหน้ากระจกหน้าต่างอีกด้วย แต่วันนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าน่าจะจำผิด และคิดไปเองมากกว่า จึงปล่อยไป และเข้าไปคุยกับลูกค้าต่อ แล้วหลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปจนเป็นตอนกลางคืน ผมตกลงทำสัญญากับลูกค้าได้สำเร็จ จึงกลับมาที่รถ เพื่อจะกลับบ้าน ผมกดกุญแจเพื่อให้ประตูรถที่ล็อกไว้เปิดออก เสียงสัญญาณปลดล็อกดังขึ้น แต่เมื่อผมจะเปิดมันออก ก็ปรากฏว่ามันดันไม่ยอมเปิดออก ทั้งที่ตัวล็อกก็ปลดล็อกแล้ว เหมือนกับว่ามีแรงของอะไรบางอย่าง ดึงมันอยู่ ผมออกแรงดึงมันอยู่นาน แล้วจู่ๆก็เหมือนแรงที่ดึงอยู่นั้นได้หายไป ประตูเปิดออกมาตามแรงดึงของผมจนเกือบจะสุด โชคดีที่ผมยั้งไว้ทัน ไม่อย่างนั้นคงได้ไปซ่อม หรือซื้อประตูรถใหม่อีกแล้ว ในตอนนั้นผมมีแต่ความสงสัยว่าที่ลานจอดรถเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทฤษฎีมากมายเกิดขึ้นในหัวผม ทั้งความเก่าของรถมือสอง ปัญหาของเรื่องระบบล็อก หรือว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าเรื่องลี้ลับเนี่ย ผมคิดเอาไว้อันสุดท้ายเลย หลังจากวันนั้น เรื่องทำนองนี้ก็เกิดขึ้นเป็นบางครั้ง ที่ผมต้องจอดรถลงไปทำอะไรนานๆ แต่ไม่ใช่กับที่บ้านหรือที่บริษัท ผมสังเกตว่าทุกครั้งที่ผมจอดรถที่บ้านหรือบริษัท ประตูรถจะไม่มีอาการติดๆแบบที่เกิดขึ้นในลานจอดรถของห้างเลย มีอยู่วันหนึ่ง ผมจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อลงไปหาซื้อของกินในร้านสะดวกซื้อ และกลับมาพร้อมกับโค้กซีโร่สูตรไม่มีน้ำตาล อร่อยซ่า สดชื่น น้ำตาลแบบ 0% ผมเปิดประตูรถเข้ามานั่งเปิดกระป๋องดื่ม เพื่อให้ลืมความเหนื่อยจากงานไปสักนิดหน่อย โดยผมปิดเครื่องยนต์รถและเปิดกระจกหน้าต่างเอาไว้ แต่ว่าอยู่ๆก็เหมือนกับว่ามีกลไกอะไรเสียขึ้นมาสักอย่าง ทำให้ไฟที่เพดานของรถนั้นติดขึ้นมาแบบกระทันหัน ผมสะดุ้งไปเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมมือไปปิดมัน และกลับมาจดจ่ออยู่กับกระป๋องน้ำอัดลมในมือ แต่ทันใดนั้นไฟหน้ารถก็เปิดขึ้นเองเช่นกัน ผมรีบปิดมันลง เพราะกลัวว่ามันจะไปรบกวนคนที่เดินอยู่ เมื่อปิดลง ไฟที่เพดานรถก็ติดขึ้นมาแทน มันเป็นสลับไปสลับมาแบบนี้อยู่ประมาณ 3-4 ครั้ง จนผมลองสตาร์ทรถและปิดไฟในตัวรถ เพื่อขับรถกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปว่าที่บ้านจะเป็นที่ที่รถยนต์ของผมไม่มีอาการผิดปกติ ทุกคนคงคิดว่ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยนะสิครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องเกิดขึ้นกับรถมือสองของผมเลย วันนั้นผมขับรถกลับบ้านมาจากทำงานบริษัท ในเวลาประมาณ 3 ทุ่ม ก่อนจะเดินเข้าบ้านไป เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดธรรมดา และหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ปลดเนคไทออกจากคอ เสียงแตรรถก็ดังลั่น ผมสะดุ้งตกใจจนแทบจะดึงเนคไทหลุด เสียงแตรรถดังขึ้นอยู่แบบนั้น ผมรีบวิ่งออกไปดูข้างนอก เพื่อดูว่ามีใครหรืออะไรอยู่ที่รถหรือไม่ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีใครอยู่เลย ทันใดนั้นเสียงแตรก็หยุดไป คราวนี้ใจผมเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ผมเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ว่ารถคันนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ ไอ้ตัวผมก็พลาดซะด้วยที่ตอนซื้อไม่ได้ถามประวัติรถกับเจ้าของเต็นท์เสียก่อน ผมจึงคิดว่าวันพรุ่งนี้จะขับไปหาเจ้าของเต็นท์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เล่าเรื่องที่เจอ พร้อมถามประวัติจากเขา วันต่อมาผมขับรถไปที่เต็นท์ขายรถนั้นทันทีหลังจากเลิกงาน ไม่นานนักผมก็มาอยู่ที่ด้านหน้า เจ้าของเต็นท์เดินออกมาทักทาย น่าจะเพราะว่าเห็นรถผมแล้วนึกออก เขาเดินมาหาผมแล้วถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รอช้า รีบบอกเรื่องราวทุกอย่างที่ผมได้เจอให้เขาฟัง แต่เขาบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นเลย รถคันนี้ได้รับการขายมาจากเจ้าของคนเก่าที่ไม่ได้บอกชื่อ เขาเจอหน้าเจ้าของคนเก่าแค่ครั้งเดียว คือตอนที่ได้รับรถคันนี้มาเท่านั้น เขารับเงินเต็มไป แล้วก็หายไปเลย จากนั้นเวลาเอามาวางขายก็ขายไม่ออกสักที ไม่รู้ว่าทำไม แต่ลูกค้าหลายคนมองผ่านรถคันนั้นไป จนต้องลดราคาลงไปเรื่อยๆจนเหลือเท่าที่ผมมาซื้อไป ท้ายที่สุดแล้วผมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรของรถคันนี้มากขึ้นเลยสักนิด อีกทั้งการคุยเมื่อสักครู่อย่างนานมากจนฟ้ามืดหมดแล้ว เนื่องจากผมถามคำถามต่างๆเขาเยอะมากไปหน่อย ผมก็ต้องจำใจขับรถคันนั้นกลับบ้าน ในคืนนั้นฟ้าค่อนข้างมืดมากแล้ว ผมก็อยากถึงบ้านเร็วๆ จึงเปลี่ยนเส้นทางปกติไปใช้เส้นทางลัดเพื่อให้ถึงบ้านเร็วๆแทน ซึ่งเส้นทางลัดนี้เป็นเส้นทางที่ต้องผ่านซอยที่มืดๆ อ้อมไปตรงด้านหลังบ้านของผมได้ และนั่นเป็นความคิดที่ผมจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย ผมขับรถมาถึงตรงกลางซอยทางลัดแล้ว อีกเพียงแค่ครึ่งเดียวก็จะถึงทางออกจากซอย และก็จะถึงบ้านของผมสักที แต่ว่ารถเจ้ากรรมเริ่มที่จะส่งเสียงแปลกๆออกมา เหมือนกับว่าเครื่องยนต์มีปัญหา หรือมีอะไรสักอย่าง ผมภาวนาในใจว่าอย่าดับเลย หรือถ้าจะดับก็ขอถึงบ้านก่อน แต่เหมือนว่าไม่มีใครได้ยินคำภาวนานั้น และเครื่องยนต์รถก็หยุดลงไปดื้อๆรถมาหยุดตรงเสาไฟหนึ่งที่กลางซอยมืดๆแห่งนี้ ซึ่งถือว่าก็ดีขึ้นมาหน่อยที่ไม่ได้หยุดตรงที่มืดๆผมไม่รอช้ารีบหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง พร้อมเลื่อนหาและกดโทรไปที่เบอร์ช่างเครื่องทันที แต่ก็เหมือนเป็นโชคร้ายที่ตอนนี้เป็นเวลามืดแล้วที่ช่างที่อู่นั้นคงจะเลิกงานกัน เสียงที่ผมได้รับตอบกลับมาก็คือเสียงของข้อความเสียงที่เขาเปิดไว้หลังปิดอู่แล้วเท่านั้น ผมนั่งนิ่งอยู่ในรถเพราะไม่รู้จะทำยังไงดี ซอยก็อีกตั้งไกล ทางข้างหน้าก็มืด ถ้าเดินหรือวิ่งไป ก็อาจจะกลับบ้านได้ แต่มันจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ไหม เนื่องจากซอยนี้ก็เปลี่ยว แถมตรงที่ไม่มีเสาไฟก็มืดมากถึงมากที่สุด ผมลองโทรหาพ่อของผม เพื่อจะให้มารับผมกลับเข้าบ้านสักหน่อย พ่อรับสาย ผมบอกเรื่องที่เกิดขึ้น พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบมารับ ให้อยู่แต่ในรถไว้ ออกมาข้างนอกอาจจะอันตราย ผมก็รับปาก แต่ก็คิดว่าอยู่ในรถอาจจะเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าอันตรายก็ได้ และทันใดนั้นเองก็มีเสียงเหมือนใครกำลังทุบหลังคารถอยู่ มันเป็นเสียงทุบครั้งเดียว และทำให้ผมต้องสะดุ้ง ผมพยายามคิดในแง่ดีว่ามันคือสัตว์กลางคืนหรือสัตว์อะไรสักอย่าง แต่ว่าในใจลึกๆผมก็รู้ตัวเองว่าคงโดนแน่แล้ว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาหลายที ภายในรถเริ่มที่จะเหมือนร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อของผมเริ่มออก ผมเร่งแอร์แต่ไม่ว่าจะเร่งยังไง มันก็ยังร้อนอยู่ เสียงทุบหลังคารถนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่คราวนี้มันดังมาจากรอบตัวรถ เหมือนกับว่ารอบๆรถของผมกำลังโดนกลุ่มของอะไรสักอย่างทุบอยู่ ทันใดนั้นอยู่ดีๆ จากรถที่เครื่องยนต์ดับไป ไฟหน้าก็ดันติดขึ้นแบบกระทันหัน พร้อมกับเสียงเคาะเหล่านั้นที่หายไป ผมสะดุ้งกับแสงไฟที่เปิดขึ้น และเงยหน้าขึ้นมา และนั่นทำให้ผมได้เห็นอะไรบางอย่าง แสงไฟของรถฉายไปกระทบเข้ากับร่างของอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างที่มีใบหน้าของมนุษย์ที่เน่าเปื่อย ดวงตาสีแดงก่ำ และมีเลือดไหลออกมาจากตาที่กำลังจ้องมาที่ผม แขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปร่าง ร่างนั้นเดินชนกับขอบด้านหน้ารถไปเรื่อยๆ เหมือนจะพยายามเดินมาหาผมยังไงอย่างนั้น และเมื่อผมมองไปรอบๆ ผมก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อพบว่ารอบๆรถนั้น มีกลุ่มของอะไรสักอย่าง ที่มีรูปร่างเหมือนร่างนั้น แตกต่างตรงที่ใบหน้า และความบิดเบี้ยวของแขนและขาเท่านั้น กำลังยืนล้อมรถผมอยู่ ผมสะดุ้งตกใจและทำอะไรไม่ถูก ร่างพวกนั้นเริ่มที่จะทุบรถผมอีกครั้ง เสียงทุบเหล่านั้นดังขึ้นไม่หยุด พร้อมกับภาพของร่างเหล่านั้นที่อวัยวะที่ยังไม่บิดเบี้ยวมาใช้ในการทุบ ทั้งหัว ทั้งมือ ทั้งปาก ผมหลับตาและร้องออกมาด้วยความตกใจ และกดดันบวกกับลนลาน แต่เหมือนว่าเสียงของผมจะโดนกลบไปด้วยเสียงทุบอันน่าสยดสยองของพวกนั้นไปจนหมด ผมรู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อมีมือมาจับที่หัวไหล่ของผม เป็นมือของพ่อผม พร้อมกับรถของเขาที่ขับมาด้วย ผมสะดุ้งตัวขึ้น ก่อนจะรีบวิ่งลงจากรถอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นพ่อบอกผมว่า ขับรถมาและเห็นรถผมจอดอยู่ แถมประตูไม่ล็อก มองเห็นผมสลบอยู่ตรงเบาะรถ จึงเปิดประตูเข้ามาปลุก ผมเก็บเรื่องที่เจอไว้ โดยไม่ได้บอกพ่อของผม เพราะกลัวเขาจะไม่เชื่อ วันรุ่งขึ้น ผมก็ให้ช่างมายกรถคันนี้กลับไปที่เต็นท์ ขอเงินคืนเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งทางเจ้าของเขาก็โอเค ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าวันที่ผมเจอนั้นคืออะไร แต่ผมคงจำมันไปจนตายแน่ๆ